สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการบินโดรนยังไงให้ปลอดภัย อี พี นี้จะพูดเกี่ยวกับแบตเตอรี่โดรนมันบินได้นานขนาดไหน หรือว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง แบตเตอรี่อ่ะ มันจะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเมื่อเราชาร์จเต็มแล้ว พอเราบินขึ้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราบินไปถึงฟ้าแล้วปึ๊บบินสูงแล้ว แล้วก็บินไกลไปแล้วปึ๊บ แบตเตอรี่มันก็จะลดลงจากประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด หรือเนี่ยมันก็ค่อยๆลดตามระยะเวลาที่เราเล่น เมื่อเรา บินขึ้นฟ้านะครับ มันจะมีคำนึงว่า แรงยิ่งสูง ยิ่งหนาว ยิ่งสูง ยิ่ง ยิ่งมีลม พอบินขึ้นสูงแล้วปึ๊บแล้วเราไปหน้าใช่ไหมครับปึ๊บดันแค่นิดเดียวอ่ะ มันก็จะไปไว เพราะลมอ่ะมันพาไป จากประมาณเหลือหนึ่งร้อยอ่ะ คราวนี้มันก็เหลือห้าสิบละ พอเหลือจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำนะครับ จังหวะนี้ถ้าแบตเตอรี่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเราต้องเผื่อกลับมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบ บินบังคับกลับมาได้ หรือกด Return to Home ให้มันกลับมาได้ แต่บางเคสบางคนหรือบางท่านบางกรณีนะครับ คือแบบว่า ติดลมบนอ่ะ พอเล่นแล้วไป ไปสุดเลยปึ๊บจากแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปไกลสุดเลยปึ๊บจนมันเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คิดว่ามันจะกลับมาถึงหรือเปล่าล่ะครับ เพราะไปมันก็ไป เก้าสิบ แล้ว กลับมามันก็ต้องใช้เวลาใช้แบตอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า ก็บวกกัน มันก็อาจจะทำให้ landing ลอยอยู่บนท้องฟ้า หรืออาจจะค่อยๆตกลงมาหาพื้นที่โล่งๆนะฮะ อันเนี้ยบางคนก็อาจจะเจอในกรณีเหตุการณ์แบบนี้ แล้ว พอเราไปบินสูงๆอ่ะปึ๊บเหมือนไปตามลม ไปห้าสิบอ่ะ กดแค่นิดเดียวอ่ะ แต่มันไปไวมากเลย แต่เราจะกลับมาใช่ไหมคราวนี้เราจะกลับมา กลับมาเป็นการต้านลมแล้ว พอต้านลมอ่ะ แบต จากใช้ปกติอ่ะ มันก็คูณสอง สองเท่าอ่ะปึ๊บ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเล่นหรือใครเล่นหรือผมแนะนำนะครับ ผมเล่นประมาณเหลือ ผมชาร์จเต็มละ แต่เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมก็จะเอาเครื่องบินลงจอด เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและบุคคลอื่นนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ